สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wild Car ช่องที่รวมรถเด็ดรถแรงรถหายากและของสะสมสำหรับคนรักความเร็วทุกคน ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบกลิ่นควันสองจังหวะ ชอบเสียงเครื่องยนต์ที่กระหึ่มในตำนาน บอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด วันนี้เราจะพาคุณย้อนอดีตไปสู่ยุครุ่งเรืองของรถสองจังหวะ กับการกลับมาอย่างไม่คาดคิดของตำนานจาก Yamaha กับเจ้า RX หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก หลายคนอาจจะจำเสียงแสบแก้วหูของมันได้ดีและตอนนี้ Yamaha ได้นำชื่อ RX หนึ่งร้อยสามสิบห้า กลับมาอีกครั้งพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงที่ผสมผสานความเก่าและความใหม่ได้อย่างลงตัว เจ้า RX หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก ที่เราจะพูดถึงในวันนี้เป็นรถที่ผลิตแบบ limited และวางขายเฉพาะในบางประเทศซึ่งแน่นอนว่าประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้น โดย Yamaha ได้ออกแบบมันให้รักษาความคลาสสิกดั้งเดิมไว้มากที่สุดทั้งรูปลักษณ์ไฟกลมถังน้ำมันทรงถั่วและเบาะที่นั่งแบบยาวเรียบซึ่งทั้งหมดนี้เป็นดีไซน์ที่ทำให้คนรักรถยุค เก้าสิบ รู้สึกเหมือนย้อนวัยกลับไปอีกครั้ง แม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกจะดูเหมือนกับ RX หนึ่งร้อยสามสิบห้า รุ่นดั้งเดิมที่เคยออกวางจำหน่ายเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ภายในนั้น Yamaha ได้ปรับปรุงใหม่ทั้งหมดโดยเฉพาะเครื่องยนต์ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ RX หนึ่งร้อยสามสิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซีซี สอง จังหวะเช่นเดียวกับต้นฉบับแต่ได้ปรับให้ผ่านมาตรฐานมลพิษยุโรประดับยูโร ห้า ได้อย่างไม่น่าเชื่อโดยใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดทั้งระบบไอเสียแบบ camber พร้อม catalytic converter และการจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์แทนคาร์บูเรเตอร์แรงม้าอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดสอง แรงม้าที่รอบเครื่อง แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดประมาณ สิบสองจุดสี่ นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับของเดิมมาก แต่ให้ความประหยัดน้ำมันมากขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลดควันขาวลงอย่างเห็นได้ชัด เสียงเครื่องยังคงเอกลักษณ์แบบ สอง จังหวะไว้ชัดเจน ฟังแล้วรู้เลยว่านี่คือ RX แท้ๆไม่มีผิด ช่วงล่างของรถคันนี้ก็ได้รับการอัปเกรดโช้คหลังแบบแก๊สช็อคที่ให้การซับแรงดีขึ้นเบรกหน้าแบบดิสเบรกพร้อมคาลิเปอร์สอง pot และเบรกหลังยังคงเป็นดรัมตามสไตล์คลาสสิก ยางหน้าและหลังใช้ขนาดเดิมคือล้อขอบ สิบแปด นิ้วใส่ยางหน้าขนาด สองจุดเจ็ดห้า และหลังขนาด สามจุดศูนย์ศูนย์ เรือนไมล์เป็นแบบเข็มทั้งหมดไม่มีจอดิจิทัลเลยเพื่อให้คงความคลาสสิกไว้ให้มากที่สุด แต่มีลูกเล่นเล็กๆอย่างไฟเตือนเกียร์ว่างและระบบไฟเลดรอบคันที่ถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียนไม่ให้เสียดีไซน์ของเดิมเรื่องน้ำหนักตัวรถนั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลกรัมเบาและคล่องตัวเหมือนเดิมเหมาะกับการใช้งานในเมืองหรือจะเอาไปแต่งซิ่งก็ไม่มีปัญหา ใครที่เคยขี่ RX มาก่อนจะต้องร้องว่านี่แหละกลับมาแล้วจริงๆ หลายคนอาจจะสงสัยว่า RX หนึ่งร้อยสามสิบห้า กลับมาแบบนี้ราคามันจะเท่าไหร่กันแน่เพราะชื่อเสียงของมันในวงการรถมือสองนี่ไม่ธรรมดาเลย รุ่นเก่าๆบางคันราคาทะลุแสนบาทไปแล้ว สำหรับ Yamaha RX หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก นี้ราคาเปิดตัวในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ แปดหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งถือว่าไม่แพงเลยเมื่อเทียบกับความหายากและความคลาสสิกที่คุณจะได้ไปครอบครอง และแน่นอนว่าเป็นรุ่น limited ผลิตจำนวนจำกัดเพียง ห้าพัน คันทั่วโลกเท่านั้น โดยแบ่งมาให้ประเทศไทยเพียง แปดร้อย คันเท่านั้น ใครสนใจต้องรีบจับจองกันเลยเพราะมีข่าวลือว่าภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังเปิดจองล็อตแรกในอินเดีย ก็หมดเกลี้ยงในเวลาไม่ถึง หก ชั่วโมง ถ้าคุณเป็นแฟนตัวยงของรถสองจังหวะ หรือกำลังมองหารถสะสมที่มีทั้งความคลาสสิกและคุณค่าในอนาคต เจ้า RX หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยครับ ใครที่ได้จับจองเป็นเจ้าของแล้วอย่าลืมมาแชร์รูปหรือความรู้สึกหลังขับในคอมเมนต์ให้พวกเราฟังกันด้วยนะครับ และถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรถหายากรถแรงรถตำนานที่เราจะนำมาให้ชมกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Wild Car ช่องสำหรับคนรักความเร็วทุกคน